ป่านนี้แล้วเอ้ามันก็ธรรมดา
นี่
เหตุการณ์ย่อมเกิดอะไรขึ้น
นี่ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะผมถ่ายของพี่เลยนะ
ใช่ไหม นี่ไง อันนี้คือโฟกัส โอ้โห นี่รถใหม่เป็นไงพี่สุรชาติ
หนักว่ะ
เหรอ เฮ้ย นี่มันคาร์บอนเอ้ยไม่ใช่มัน
ดูดิเบาไหม
มันเป็นอะไรนะอลู
เอารู้เอารู้
เบานะ
เออโอเคพอได้
อ่ารีวิวหน่อยพี่
โอ้ย คาคาร์บอนนี่รถ เอ้ย ไม่ใช่ โฟกัสนี่รถของเยอรมัน
ไม่รู้สิ
เยอรมัน ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดโฟกัส
ไม่มีข้อมูลเลยไม่ได้หาเลย
<laughs> ไม่ได้นะฮะ ฟอร์ดโฟกัส โฟกัสเคย เคยดูอยู่นะ
ฟอร์ดโฟกัสเหรอ
โฟกัสโฟน
เป็นรถเยอรมัน โอ้โห นี่ชุดขับเป็นหนึ่งศูนย์ห้าเหรอ
หนึ่งจุดห้าสิบเอ็ด speed
โอ้ยเปลี่ยนเลยวิ่งไม่เลย
สิบเอ็ดสิบ
ไปไม่รอดแล้วขึ้นเนินไม่ไหวอ่ะ
เออ
สิบเอ็ด speed
เออเห็นไหมล่ะ
ขาอย่างเดียว
อ๋อจาน
ขาแรง
จานนี้มันเล็กไงพี่
มันมันเขาเขาเขาเรียกว่าความละเอียด
อันนี้มาจากร้านพี่แลน
แลนไบ
แลนไบค์อ่า
แลนไบ
พุทธมณฑลสาย สายหก
สายหก
ไม้นี่ต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นสี่สี่สองก่อน
เพราะว่า
เปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ใช่ป่ะ
เปลี่ยนในชุดเนี่ย
ก็ตลาดนัดทีโอทีไง
เออ
แล้วก็
ทำไมต้องเปลี่ยนต้องให้อธิบาย
นะ
ทำไมต้องเปลี่ยน
เอ้าเหมือนกันมึงขึ้นเขาไม่ได้หรอกขึ้นเนินสูงไม่ไหวหรอกก็ทางเรียบ
โอ้ถ้าเกิดขี่ทางเรียบเหรอพี่ ขี่
เขาซื้อ
มาได้
เอาเขาซื้อไปซื้อไปปั่นทางเรียบ
ขี่
โอ
อ่ะ
ขี่ ขี่ไปก่อน้ขี่ไปก่อน
ย
เออ
พอ
ฮะ
ซื้อรถมากระแพงแล้ว
มึงเจอพอมึงเจอเนินปั๊บมึงก็งอยแดกแล้ว
ใช่ไหม
เออ
แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรปั่นทางเรียบ
เออ
มี
ไม่มีประโยชน์หรอก
เนี่ยน่าเนี่ย
อ่าขี่ไปก่อน ขี่ไปก่อน
ขาแรงขาแรงครับ
เวลา
ขาแรง ไหน
ขาแรง
เสียเวลา
ดูหน้าตาหน่อยขาแรงเนี่ย
เสียเวลา
สมัยก่อนสมัยก่อนปั่นขึ้นสะพานนี้แทบแย่แต่ตอนเนี้ย
<laughs> นะ
ต้องภูเขาแล้วไอ้เหี้ย
เออเขายายดา
อ่านะ
เอายดาสบายสบาย
ตอนนี้
กระจอก
โอ้ย
เออจิ๊
โอเค
รวดเดียวถึงเลย
บจิ๊บ
แล้ว แล้วขา
ปั่น
เขายดา
ปั่นเป็นไร
ขึ้นลง
ขึ้นลง
มันไม่ใช่หนึ่งศูนย์ห้า
ชัน
groupset ดิเนาะ มัน มันแค่เฉพาะไอ้
ไอ
ตัวนี้มันหนึ่งศูนย์ห้าแล้วปล่อยมาตรฐาน
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหน้าไม่ใช่นะ
ข้างหน้านั้นมันเป็นของไอเหมือนกับมากับรถอะ
แล้วมือตบล่ะ
มันก็ใหญ่มาตรฐาน
มือตบก็หนึ่งศูนย์ห้า
อันนี้คือ
แต่ ฮะแต่เบรกไม่ได้เป็นหนึ่งศูนย์ห้านะ
คือ คือคันนี้คุณซื้อมา ที่ร้านพี่แลน
เขาเอามาให้ปั่น
อ๋อ คุณเอามา test ได้
test ได้ใช่ครับเอามา
แล้วเขาขายไหม
ขายคันนี้ขาย
คันนี้ขายเหรอ
คันนี้ขายใครดูอยู่ฟังอยู่ขายนะพี่ขายคันนี้ขายเลย
คือขายเลย เขาให้คุณเอามา
เออ เอามาลองปั่นดูว่ามันมันมันเป็นยังไง
มาลองดูใช่ไหม
test ได้แนะนำสินค้า
แล้วคุณปั่นแล้วโอเคไหม ไหนขอดูหน่อยดิ
ก
ชัดๆ
็
โฟกัสเป็นอลูนะ
อาลูสิบเอ็ด speed ครับอาลูสิบเอ็ด
สี่ speed
ครับผมไซส์
สี่ speed
ไซส์ S เหมาะสำหรับพวก
สูงเท่าไหร่
ไม่เกินร้อยเจ็ดสิบ
ไม่เกินร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
นี่นะไซส์ S เนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผม
พวก
อ่าเขาถ้าเกิดมีคนอยากได้ให้ทำไงให้ให้โทรมาหาคุณหรือโทรหาพี่แลน
โทรหาผมก็ได้
ฮะ
โทรหาผมก็ได้
หาพี่แลนดีกว่ามั้งหรือไง
เอาโทรหาพี่แลนก็ได้
ฮะ ผมจะได้ปักเบอร์โทรถูก เอาพี่แลน
เอา เอาพี่แลนก็ได้เอาพี่แลน
เออพี่แลนดีกว่านะ
เอาพี่แลนดีกว่า
เอาพี่อาโทรหาพี่แลน
ครับ
เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้
ใช่ครับนี่ผมเช็คถุง
นะเข้าเข้าไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ
ครับผม
บางบางคนถามแบบไม่รู้จะหาเบอร์โทรที่ไหนผม ผมจะใส่
ซื้อยังไงที่ไหนยังไงติดต่อได้
คือผมจะใส่ไว้ให้ที่
ทุกคลิป
ที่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 เบอร์โทรใต้คลิปนะ
ครับผม
แล้วก็อันเนี้ยคือเหมือนมันไม่ได้อยู่ที่ร้านพี่แลนใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเอามาให้คุณ test ได้ แล้วคุณก็จะไปคืนแก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่คุณมา test ได้ซะพังเลยนะ
ไม่ผม
นะ
ผมไม่เอาไป test ได้ขนาดนั้นนะผม
คุณเอามาดูให้
เอามาดูมาปั่นปั่นดูว่ามันมันดีจริงไหมอะไรประมาณอืมเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาด
อ่ะโอเคสภาพงี้
หยอดน้ำมันมาไง
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาโทรไปหาพี่แลนจองนี้ต้องทำไงอ่ะก็คือว่า
ไม่มีอะไรก็
คุณก็จะติดต่อแล้วก็
ใช่ก็พี่แรกกับผมก็คุยกันอยู่แล้ว
นี่เลยนะ เหรอโหเดี๋ยวนี้คุณดิวกับพี่แลนเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ร้ายจริง
อยากได้คันไหนก็มาคุยได้สอบถามได้
ๆอ่านะ เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน
เอาคันนี้ก่อนดีกว่า
คันนี้ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะคนสูงร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบราคาบอกราคาเลยไหม
ฮะคุณจะบอกราคาเลยเหรอ
บอกราคาเลย
คนดูไม่ตื่นเต้นนะเนี่ย
นะอ๋อบอกท้ายคลิปเหรอ
ฮะ
เอาบอกท้ายคลิปนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแบบ
อ๋อโอเคเอาต่อเลย
เอางี้เดี๋ยวผมใส่ ผมใส่เพลงประกอบแบบเพราะๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็นะแล้วก็แล้วก็ให้ดูแบบสเปคสวยๆนะ
เสียดายต่อไปเนี่ยผมจะเอานี่เลยผมจะไปซื้อไอ้นี่มาจาก
ฮะ
Lazada เอามาที่มา มา
คุณจะเป็นพ่อค้าเหรอ
ไม่มา test เรา test ได้ไงเรา test ได้
อ่า
test วิวกันไง
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมใส่เพลงให้เพื่อนๆฟังก่อนนะแล้วก็คุยตอนหลังนะ
เราจะได้รู้ว่า ครับ
one two three ไป พูดต่อ
ครับผม
เออราคา
ก็นี้ Land Bike นะครับ เป็นจักรยานที่เอามา test drive ตัวนี้เป็นเป็นไซส์ S
เดี๋ยวผมไปค้นให้ว่าโฟกัสเนี่ยมาจากที่ไหนจริงๆผมผมเคยค้นนะ น่าจะเยอรมันนะ ผมคุ้นๆอยู่นะ
ผมผม ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไหน
นานแล้วที่ผมหา
มันแต่เป็นแต่ไม่อินไต้หวัน
ใช่ไม่ได้ไต้หวันเห็นโรงงานมันมาอยู่ไซส์
ไม่อินไต้หวันผลิตแบรนด์
S นะ
ใช่ครับ
ก็คือว่า อ่าไม่เกินร้อยเจ็ดสิบนะ
ใช่ ไม่เกินสูง ความสูงไม่เกินร้อยเจ็ดสิบ
อ่าขี่ได้ว่างั้นเถอะ
ขี่ได้คล่อมได้
อ่าสูงกว่าร้อยเจ็ดสิบก็ขี่ได้
ได้แต่มันจะไม่สบายเมื่อย
นะ เอ่ออย่างนี้เลยนะชุดอย่างนี้เลย ชุดอันนี้อันนี้เป็นแบริ่งนะ
ตามนี้เลยตามสภาพให้เลย ครับผม
เป็นอลู
ใช่
ก็คือเขาขายอยู่เท่าไหร่เอ่ย
หมื่นห้าพันห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้า
ใช่พร้อมส่ง
แล้วต่อต่อได้อีกไหม
ต่อได้
หมายถึงอะไรพร้อมส่งหมายถึงเขาไปส่งให้ถึงบ้านเลยเหรอ
ไม่ก็ส่งไปนี่เลย
หมายถึงเป็นไง
ส่งไปรษณีย์เลย
อันนี้รวมส่งแล้วเหรอจริงอ่ะ
ใช่รวมส่งเลย จริง
หนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ
รวมส่ง
รวมส่งแต่ถ้ามารับเองอ่ะ
รวมส่ง
ผม
อาจแกอาจจะลดให้ว่ากันเถอะ
เดี๋ยวให้ราคาอีก ให้ลดให้อีก
แต่ถ้ากรุงเทพแล้วไปปริมณฑลแกก็ไปส่งให้
เดี๋ยวผมปั่นไปส่งให้ก็ได้
โอ้พอดีแหละถูกรถชนตายก่อน เออ
เนี่ยพี่พี่ที่อ่าข้อดีของที่นี่นะ
อืม
อยากรู้ไหม Land Bike ก็คือเหมือนกับว่า เบื่อเมื่อไหร่ก็เอามาคืน เอามา turn ได้
เอามาคืนแต่ได้ตังค์ไม่ครบ
ก็ได้
<laughs> ฮะ
ก็ก็เอาเสียค่าปั่นไปไง
เออ
อ่าเสียค่าปั่นไป
ไม่ใช่ว่าซื้อหมื่นห้าพันห้าร้อยตอนมาคืนจะเอาหมื่นหก
หมื่นห้าพันห้าไม่ได้นะ
หมื่นห้าอาจจะได้สักเก้าพัน
เอาสองพันไปก่อนแล้วกัน
ฮะ
ไม่ก็ตามตามสภาพตามสภาพ
เออเออ
เพราะว่าพี่เขาต้องเอาไปขายต่อ
แหมพูดเล่นนะฮะ อ่าโอเคก็ต้องดูนะ
อ่า ใช่ เบื่อเมื่อไหร่ก็เอาไปเปลี่ยน
คือ เหรอ
สโลแกน
แต่จริงๆคนไม่น่าเบื่อนะดูถ้าสภาพรถดีๆปั่นเข้ามือนะ
ปั่นไปสองปีก็ยังราคา
ผมก็ไม่เคยเบื่อนะผมปั่นรถผมไม่เคยเอาไปขายเลยนะผมผมว่าผมจะซื้อเพิ่มอย่างเดียวเลยผมไม่เคยเอาไปขายเออวัดเราก็รักมันอะเนาะเราปั่นมันนานๆเราก็รักมันแต่นี่
ตกแค่พันเอง ใช่ มีแต่เพิ่ม ครับ เหมือนเมียนะ
ขานี้โอเคเนาะเนี่ยมันโค้งประมาณนี้เนาะ
โค้งโค้ง
หมื่นห้าพันห้าร้อยนะ
ใช่หมื่นห้าพันห้าร้อยพร้อมส่ง
ยังไงโทร พร้อมพร้อมส่งต่างจังหวัดนะคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนส่งไม่ไม่คิดตังค์เลย
ส่งใช่ครับ ใช่ครับส่งฟรี
อ่าพร้อมส่งอ่าส่งฟรี
ส่งฟรี ดูหน้าหน้าคุณได้เลย
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดมาเอาที่ร้านก็อาจจะ
ลดราคาให้
จะลดให้
ใช่ครับ
นะแต่ว่าต้องโทรมาก่อนนะเพราะตอนนี้รถไม่ได้อยู่ที่ร้าน
ใช่ครับมันอยู่มันอยู่มันอยู่ที่
คุณเอามา test ได้อยู่
อยู่กับผม
นะ
ครับ
อ่าให้คือโทรไปหาพี่แลนแล้วถ้าเอาคันนี้เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวพี่แลนก็โทรมาหาคุณ
ครับ
แล้วก็คุณก็เอาไปคืนใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปแพ็คให้ส่งให้ก็ได้
คุณจะแพ็คส่งอะไรมันจะมืออาชีพเท่าเขาเหรอ
อ่า
อ่ะโอเคตรงนี้นะรถโฟกัสนะ
ครับ ครับโฟกัส
ชื่อเหมือน ลูกผมเลย
Made in ไต้หวันเหมือนลูกพี่เลยผมผมนึกว่า
เออไม่ไต้หวันโฟกัส
นึกว่าพี่ทำไอ้แบรนด์จักรยานขายแล้ว
อ่าโฟกัสนะโอ้โหถ้าทำรวยตายเลย
เออ
นี่นะ โฟกัสนะฮะฟอร์ดโฟกัส
ใช่ ยางก็เจ็ดร้อยยี่สิบสามนะเนี่ยเจ็ดสามยี่สิบห้า
อ่ะ ก็คือเป็นยางกึ่งทางเรียบกึ่งกึ่งนี่เนาะกึ่งลุยนิดหน่อย
standard เออ
เนาะไม่ไม่เรียบจ๋า
หาเบอร์ก่อน เออยี่สิบสามเจ็ดร้อยยี่สิบสาม
โอเค
มาเนี้ย
อ่ะโอเค
มือมือก็จะมีตามสภาพการใช้งานมา
เนี่ยนะเดี๋ยวผมดูให้ให้ดูสิครับ
มันก็จะเป็นสีแดง สีแดงอมดำ
ไปไปเปลี่ยนได้ตรงนี้อันนี้พันมาดินนี่คุณพันเพิ่มเปล่าเนี่ยทำไมดูเรียบร้อยจัง
ไอ้นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาให้มาอย่างนี้
นี่นะฮะดูข้างในมือตบเลยเดี๋ยวผมให้ดูสองข้างตรงนี้
ครับ
กล้องมันจะ
ลองปั่นดูไหมลองลองแบบ test ได้ดูไหม
ฮะมันจะมีที่ปั่นได้ไงตรง แต่ถ้าเกิดไปร้านแกนี่ที่ปั่นเยอะเนาะ
ใช่ มีที่ปั่น มีที่รอง
นะถ้าถ้าอยากได้โทรหาพี่แลนแล้วกัน
มันมีหลายไซส์หลายขนาดนะมันมีคนสูงมันสูงสูงไม่เท่ากันเนาะ
อ่า นะโฟกัสตรงนี้
ประมาณนี้
นะฮะซ่อนสายตรงนี้ด้วยนะ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยซ่อนสายละคือซ่อนสายที่แฮนด์มัน
ซองสายแทน
ไม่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 โค้งไม่ไม่โค้งอะไรมาอย่างนี้นะ
ไม่ได้ สมัยก่อนเนี่ยสายรุ่นก่อนมันจะเป็นอย่างนี้
เออมันจะโค้งอย่างนี้อันนี้มันซ่อนเข้ามาตรงนี้เลยนะ
ครับ ใช่ซองเข้าไปในแฮนด์แล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะ
หมื่นห้าพันห้าร้อย
ต่อรองได้
พร้อมส่ง